เอโยสวัสดีครับเพื่อนก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มหัวข้อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่แคทกันด้วยนะครับน้องๆครับ โอเค รายละเอียดของวันนี้นะครับก็ กลับมาอีกแล้วนะครับในการทำตัวละครของเรา ซึ่งวันนี้พี่แคทก็จะมาสอนการทำตัวละคร Godly อย่างซึคุนะนั่นเองนะครับน้องๆ ในที่สุดพี่แคทก็กลับมาทำสำเร็จสักทีนะครับสำหรับ Godly นะครับตัวที่เท่าไหร่ของพี่แคทแล้วเนี่ย เอน่าจะเป็นตัวที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวที่ เก้า นะครับของพี่แคทก็ทำ quest มาเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดต่างๆ เรามาดู quest Godly กันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ น้องๆจะได้ทำตามได้ถูกนะครับ โอเค ไปดูที่ quest เลยนะครับ quest แรกนะครับเป็น quest Obtain ห้าร้อย Dark Essence ก็ให้น้องๆไปเก็บ ห้า ห้าร้อย Dark Essence นะครับก็คือหินมืดเนาะ ฟาร์มได้ที่ Elemental Cave ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็น Obtain Shadow Sorcerer นะครับหรือว่าได้รับเมงูมินะครับเมงูมิหาได้จาก Story Legend Stage นะครับน้องๆก็ น่าจะอยู่ในด่าน ชิบูย่านะ อ่าชิบูย่าก็เป็นร่างนี้นะครับ Sorcerer แต่ว่าเราต้อง Evo ด้วยนะครับ โดยของ Evo เนี่ยเราก็หาได้ สาม ช่องนี้เลย แล้วเราก็จะได้ร่างตัว Evo ขึ้นมานะครับ ต่อมาเป็น quest อะไรเอ่ย เช็คสิ เหมือนแวบๆ น่าจะเป็นการได้รับอิตาโดริ Engage ใช่ไหมอ่าก็ได้รับอิตาโดริ Engage นะครับ ก็จะเป็นร่างที่ขึ้นเป็นร่างสีดำเนาะ พี่แคทมีตัวย่อยอยู่หรือเปล่า อ่า เป็นร่างอิตาโดริสีดำนะครับ สีดำก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเอาของมา Evo เลย ของอันนี้ก็หาได้จากโต๊ะ craft นะครับน้องๆ ก็คือ craft ได้เลย ส่วนอันนี้ก็หาได้จากชิบูย่า Legend Stage ด่านที่สามเนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนก็จะประมาณนี้เลย เราก็จะได้รับร่างนี้มานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ quest สอง quest นี้ก็แค่ตัวละคร Evo เนาะ ต่อมาต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น Obtain Curse King Shadow Fusion นะครับ อ่า ก็คือเราต้องได้รับ Curse King ร่างนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะได้ร่างนี้เนี่ย มันก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับน้องๆ คือเราไม่สามารถ Evo ขึ้นร่างนี้ได้นะ ถ้าเราไม่มี อ่า quest นี้นะครับ เราต้องผ่าน quest นี้ก่อน ก็คือ quest ของ Unit the Sin of the World นะครับ Treasure Hunt Quest นะครับ อ่า ถ้าน้องๆไม่สำเร็จ quest นี้เนี่ย น้องๆจะไม่สามารถ อ่าทำตัวนี้ได้นะครับ น้องๆต้องมาคุยกับ อ่าสุคุนะที่ข้างๆ อ่า ตึก summon ก่อนนะครับ น้องๆ อ่า ต้องเดินตามพี่แคทมาเลยนะ ตรงนี้นะ อ่า ต้องมาคุยกับสุคุนะนะครับ โดยการคุยเนี่ย เราจะ Evo สุคุนะเป็นร่าง Shadow Fusion ได้เนี่ย น้องๆต้องเรียงตัวละครตามนี้แบบพี่พีแคทเลยนะครับ ก็คือช่องที่หนึ่งเป็นกรีดนะครับ ช่องที่สองเป็น ฮาเร่นะครับ ก็คือ ทั้ง สามสี่ ตัวนี้ต้อง Evo หมดแล้วเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นตัวละครที่ Evo แล้วนะ แล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นเมงูมินะ เป็นเมงูมิแทนแทนสุคุนะที่พี่แคทวางอยู่นะ ถ้าเราวางครบแล้วเดี๋ยวพี่แคทลองขึ้นภาพให้กันดูก็ได้ อ่ะ ก็จะเป็นภาพนี้เนาะ ถ้าเป็นภาพนี้เสร็จน้องๆก็เดินมาคุยกับสุคุนะนะครับ quest มันก็จะผ่านนะครับ เราก็จะสามารถ Evo สุคุนะเป็นร่างนี้ได้นะครับ อ่ะ สุคุนะก็จะสามารถ Evo ขึ้นเป็นร่างนี้ได้นั่นเองเนาะ ซึ่งของ Evo ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ Evo ก็ไม่ได้ยากเลยก็ Evo ปกติเลย ไม่ได้มีอะไรที่แตกตื่นอะไรนะครับ ก็ใช้ประมาณนิ้ว ยี่สิบ นิ้วนะครับ อ่า นิ้ว ยี่สิบ นิ้วเนาะ ไป quest อื่นกันต่อนะครับ อืม เมื่อน้องๆคุยเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะผ่าน quest quest นี้ด้วยนะครับ อ่า quest นี้ อ่า quest นี้ก็จะผ่านแล้วก็เราก็ขึ้น Evo quest นี้ก็จะผ่านใช่ไหม ต่อมาก็ defeat หนึ่งพัน enemy with divine general นะครับ ก็คือเราต้องเอาสุคุนะร่าง Shadow Fusion เนี่ยไปลงสนามนะครับ แล้วก็เสกมโหรากาออกมาให้ unit ยืนแท้งนะครับ อ่า ให้มโหมโหรากาเนี่ยยืนชน minion นะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง เดี๋ยวพี่แคทจะขึ้นภาพไว้ให้นะ ก็สามารถไปฟาร์มได้ที่โลกหนึ่งเลยนะครับ น้องๆ ก็แป๊บเดียวนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีมันก็สำเร็จ quest แล้ว แล้วก็ออกมาได้เลย อันนี้ก็จะเป็น Reach Wave ร้อย on Shibuya Infinite นะครับ ก็ธรรมดานะครับ ก็คือผ่าน Shibuya Infinite ระดับ Nightmare นะครับจำนวน หนึ่งร้อย wave ก็ค่อนข้างที่จะง่ายไหวชิวนะครับ ต่อมานะครับ Complete any Legend Stage ก็คือเราลง Legend Stage ด่านไหนก็ได้นะครับ ให้ครบ สามสิบ ครั้ง quest นี้ก็จะผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ็ด quest คร่าวๆนะครับ อันนี้พี่แคทก็เพิ่งทำเสร็จเนาะ ยังไม่ได้รับก็จะมารับให้น้องๆดูเลย โอเค เราก็จะได้ Gem of Sin มา Gem of Sin มาน้องๆก็อย่าลืมนะครับ ไป craft Inshore นะ ไป craft Inshore ตัวนี้ Empty Vial เนาะ มาฟาร์มแล้วก็ให้มันได้ตัวเป็นของตัวนี้นะ Inshore Vial นะ อ่า ตัวนี้ก็คือพี่แคทไปฟาร์มแล้วเนาะ ก็ฟาร์มเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะมา craft Empty Helix กันนะ อ่า Empty Helix ก็ใช้เหมือนเดิมเลย ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ แล้วก็ Inshore แล้วก็ Mystic ยี่สิบห้า อันเนาะ แล้วก็กดไปเลยเงิน หนึ่งแสน เราก็จะได้มานะสำหรับ Empty Helix แล้วเราก็ craft M Helix of Sin ได้เลยนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ quest นะครับ ไม่ยากนะครับ quest ของสุคุนะเนื่องจากเราเราน่าจะผ่านมาไกลแล้วเนาะ ของอะไรเราก็หาง่ายขึ้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ขึ้น Evo ได้เลยนะครับ เป็นสุคุนะร่าง The Two Cursed King นั่นเองนะครับ น้องๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเค และนี่ก็น่าจะเป็นสุคุนะนะครับ ตัวละคร Godly ร่างที่ เก้า ของพี่แคทนะ แล้วก็ได้ข่าวว่ามัน remodel มาเมื่อ patch ที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูสวยเลยนะ ดูสวยเลย โอ้ มีมือออกมาด้วยใน cosmetic นะครับ เพิ่มเป็นสี่มือนะสำหรับพี่แคท แล้วก็มีทวนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา enchant ให้มันก่อนแล้วกันว่าเราจะได้ buff อะไรดีๆไหม ก็ขอเป็นมงกุฎเหมือนเดิมแล้วกันนะ หรือไม่ก็บวกเป็น damage สวยๆนะ เกลือนะ แบบนี้ ลบคอร์สหรอ ไม่เอานะ <laughs> ลบคอร์สพี่แคทว่าเหมาะสำหรับตัวที่มันใช้เงินเยอะๆด้วย อืม โอ้โห สี่ครั้งสุดท้ายนะครับน้องๆ ไร้ประโยชน์มาก โอเค เราน่าจะต้องเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปโครงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ ว่าตอนนี้พี่แคทก็ยังไม่ได้นะครับ สุ่ม reroll ให้กับสุคุนะเลยนะครับ สุคุนะแต่ก่อนจะเป็นธาตุมืดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นธาตุไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มีการรีเมคใน patch ที่แล้วแล้วมา พี่แคทก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำมารีวิว เราก็จะมารีวิวธาตุใหม่ก็ตอนนี้เลยนะครับ โอเค เรามี reroll อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เรามี reroll อยู่ที่ หนึ่งพัน เองนะครับน้องๆ อืม จะออกไหมเนี่ย buff โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ หวังว่า buff อวตารจะออกมาให้กับสุคุนะของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ยาวๆไป วันนี้ก็ไม่มีคูณสี่ด้วยนะ โอ้
<laughs> Yeah, boy.
ออกมาเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค จบ จบนะครับ ออกประมาณ สิบยี่สิบ โลเท่านั้น ค่อนข้างที่จะเร็วเนาะ <laughs> ดวงดีจริงๆวันนี้ ไม่เสีย reroll เยอะนะครับ น้องๆ กองแช่งน่าจะเจ็บปวดรวดร้าวน่าดู โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเวลให้สุคุนะ แล้วเราก็จะไปรีวิว skill กันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคครับน้องๆ ก็มาอยู่ในโหมด Infinite แล้วนะครับ ก็อยู่ในด่านชิบูย่านะครับ ด่านประจำตัวของสุคุนะนั่นเองนะครับ ก็ในตอนนี้เราก็พร้อมที่จะรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสุคุนะก็เวล แปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันนะครับสุคุนะก็ค่าวางอยู่ที่ ห้าพัน เลยนะครับน้องๆ แล้วก็มี Godly Buff ก็คือ Reduce Ability Cooldown นะครับ หรือว่าลด cooldown ความสามารถทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็เป็น skill leader ที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะ แล้วก็เหมือนว่าทัวร์นาเมนต์ตอนนี้ก็เป็น meta ของเขาอยู่นะครับ โอเค แล้วอ่า buff ก็เป็น buff อวตารนะครับ Enchant เป็น Attack เนาะ แล้วก็จะมี damage เริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ล้านครับ โจมตีเป็นไฮบริด แล้วก็เป็นธาตุไฟนะครับ แต่ก่อนน่าจะเป็นธาตุมืดนะ แต่พอดีพี่แคทมาไม่ทัน โอเค เรามาลองดูโมเดลของเขากันบ้างว่าเป็นยังไง โอ้โห มีเสียงไหม ไม่มีเสียงนะ หรือว่าพี่แคทปิดเสียงไว้ มันต้องเปิดปะ ไม่เกี่ยวเนาะ โอเค เสียงไม่มีนะครับน้องๆ ดูจากท่าก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะ เดี๋ยวเราลอง slow คูณหนึ่งดีกว่า อ่า โจมตีก็อยู่ที่ แปด วิเลยนะครับ แปด วิเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะ สำหรับสุคุนะ โมเดลก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับน้องๆ โมเดลก็ค่อนข้างที่จะสวยเลย โอ้โห โอเค พี่แคทขออนุญาต ถ่ายรูปไว้ก่อน โอเค ทีนี้ก็ อืม โอเค เรามาดู passive กันบ้าง passive ที่ขึ้นก็มีหลาย ๆ อย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Power Wall Shade แล้วก็ Current Wall นะครับ โอเค เราจะมาดู Power Wall นะครับ Power Wall หรือว่าทุก ๆ หกสิบ วินาทีเนี่ย จะเปลี่ยนไปยังคำปฏิญาณ หรือว่าจะเปลี่ยนไปยัง อ่า เขาเรียกว่าอะไรคำปฏิญาณเหรอ อ่า จะเปลี่ยนไปยังคำปฏิญาณถัด ๆ ไปนะครับ วน loop ตามลำดับเนาะ โดยจะเก็บ buff จากคำปฏิญาณก่อนหน้านี้ไว้ทั้งหมดนะครับ จนกว่าจะกลับไปที่วิญญาณอ่าคำปฏิญาณหนึ่งใหม่ พูดง่ายๆคือสี่คำปฏิญาณเนี่ย มันก็จะ stack ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะรีครบหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะหายไปแล้วก็จะนับหนึ่งใหม่นั่นเอง โอเค เรามาดูวาวแรกหรือว่าคำปฏิญาณแรกนะครับ ก็คือบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ dot damage นะครับ อ๋อ โอเค ก็คือถ้าทุก หกสิบ วินะครับ หกสิบ วิแรกก็จะเป็นบวก สามสิบห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์ dot damage ให้กับซูคุนะเนาะ วาวที่ สอง หรือคำปฏิญาณที่สองนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มระยะการโจมตีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันที่ สาม ก็คือ Shade passive นะครับ เพิ่ม Shade passive แล้วก็ อ่าสร้างสถานะ bleed นะครับอ่า bleed แล้วก็ถอดเกราะนะครับ เพื่อนๆ และก็จะมีโอกาส crit rate เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าโอ้ค่อนข้างที่จะดีนะ สุดท้ายนะครับ vow ที่ สี่ หรือว่าคำปฏิญาณที่ สี่ ก็คือปลดล็อก skill World Cutting Slash นะครับ แล้วก็ Passive Black Spark นะ Passive Black Spark นี่น่าจะคล้ายๆของอิตาโดรินะครับ พี่แคทถึงบอกว่าถ้ามีคู่กับอิตาโดริเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียว โอเค passive ต่อมานะครับ passive ต่อมา Shred หรือว่าฉีกทำลายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือทุกๆ แปดสิบ วิเนี่ยจะสร้าง damage ห้า เท่านะครับ และใช้ Dismantle นะครับ ตามตัวคูณของ damage นะครับ พร้อมศัตรูจะติดสถานะ Extinguish นะครับ เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ แต่ว่าให้ สาม ตัวให้กับ สาม ตัว อ่า unit แค่ สาม ตัวนะครับ ในระยะของเราเนาะ แต่จะไม่มีผลต่อบอสนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ Black Spark นะครับ เมื่อเราได้คำปฏิญาณที่ สี่ ก็จะมีสถานะ Black Spark นะ เป็นท่าเดียวกับอิตาโดริเลยเนาะ Black Spark เดี๋ยวก็คือทุกๆการโจมตี ห้า ครั้งนะครับ จะโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ลดลด cooldown ของ skill ที่กำลังรออยู่ก็จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ถือว่า combo กับอิตาโดริได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ คือไม่มีท่าไม่มีเสียงใช่ไหม พี่แคทก็นึกว่าเสียงพี่แคทนี่มันหายเนาะ โอเค ต่อมาเรามาดูท่าที่สามอ่า ตอนเวลสามคือจะมีท่าใหม่นะครับ ก็คือ Calling Thunder แล้วก็มีเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ อ่า เราไปดูกัน ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ สุคุนะก็จะตีเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมเนาะ การโจมตีจะเป็นยังไง โอ้เป็นการเรียกสายเวทนะครับลงมาที่พื้นเนาะ แล้วก็จะติดสถานะใหม่คือพลาสมานะครับ อ่า เปลี่ยนจาก Dismantle เป็นพลาสมานะครับตอนนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่าเสียดายที่ไม่มีเสียงนะ พี่แคทว่าพี่แคทไม่ได้ปิดเสียงนะ น่าจะเป็นเพราะตัวนี้แหละมันไม่มีเสียง เนาะ โอเค ไปกันต่อที่เวลเจ็ดนะครับ เวลเจ็ดก็จะเปลี่ยนท่าเป็น Cleft Split นะครับ เราจะไปดูที่เวลเจ็ดกันเลย ก็จะตีเป็น Triangle นะ อ่า เป็นท่าคล้ายๆ เฉือนฟาดฟันหรือว่าตีตัวออกไปดูสิ มีการฟาดตัวไหมอ่า เป็นการฟาดตัวออกไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ น่าเสียดายที่มันไม่มีเสียงนี่สิ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านเนาะ โอเค เมื่อครบเวลสิบเอ็ดนะครับ จะเปลี่ยนท่าใหม่เป็นท่า Ultimate Cleave นะครับ แล้วก็จะมีท่า Ability ก็คือ Divine Flame นะครับ โอเค เราจะไปดูที่เวลสิบเอ็ดกันเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ตอนนี้เวลสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะครับ Passive Divine Flame ก็คือ Divine Flame ต้องปลดล็อกนะครับ ที่เวลสิบเอ็ดเนาะ อืม คือสร้าง damage ยี่สิบห้า เท่านะครับ และจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Sunburn นะครับ อ่า และถ้าหากอยู่ใน World สี่ นะครับ damage จะคูณเป็น ห้าสิบ เท่า แทน ยี่สิบห้า เท่านั่นเองนะครับ โอ้ อ่า เราจะดูยังไงนะครับ เพื่อนๆก็เห็นไหมว่า current world เราอยู่ที่ตรงไหน ถ้า current world เราอยู่ที่ สี่ เมื่อไหร่มันก็จะเป็นที่ อ่า อ่าคำปฏิญาณที่ สี่ นะครับ ตอนนี้ก็คำปฏิญาณที่ สามเนาะ เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะว่าเป็นยังไง โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นท่าเฉดนะฮะ ท่าเฉดที่เปลี่ยนท่าไปเนาะ โอเค เราจะลองกดดูนะครับ Divine Flame จะมี ability อะไรหรือไม่นะครับ เรามาลองกดกันไป หวังว่าจะมี cutscene ไม่มีแหละ ปรับมาก็ไม่มีแล้วพี่แคทได้ปิดหรือเปล่า ก็ไม่ได้ปิดนะ ไม่มี cutscene อีกแล้ว โอเค มันยังมีอีกหนึ่งสอง skill นะ โอเค เราจะไปที่ skill Evil Shine กันก่อน Evil Shine นะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะ Evil Shine เนี่ยก็จะสร้าง damage เจ็ดร้อยห้าสิบ billion นะครับ และทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Bleed นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ศัตรูที่รอดจากสถานะ Bleed หรือว่า ซีอาจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ billion เนี่ยจะได้รับ damage จากเฉดอีกนะครับ เป็น เป็น สอง เท่านะครับ อ่า เป็น double ก็คือได้รับ damage จากเฉดเนี่ยโดน สอง เท่านะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยเป็นระยะเวลา ห้าร้อย วินาที เดี๋ยวเราลองกดเลยว่ามี cutscene อะไรไหมไป นิ่งเหมือนป่าสากนะครับ เป็น skill ที่สอง แสดงว่า skill ที่สามต้องมีแน่ๆนะครับ ก็คือ World Slash หวังว่ามันจะมีนะครับ damage อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเนาะสำหรับสุคุนะของเรา แล้วก็ damage จะเป็น อ่าระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ถือว่าระยะค่อนข้างไกลนะครับน้องๆหนึ่งร้อยสี่เนี่ยแทบจะทั้ง map นะครับ แทบจะทั้ง map เลยก็ว่าได้นะครับ โอเคครับน้องๆสำหรับ skill World Slash นะครับ เราก็จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตอนอยู่ในคำปฏิญาณที่สี่ หรือว่า World สี่ นะครับ ก็จะทำ damage เจ็ดจุดห้า ล้านล้านนะครับ หรือว่า เจ็ดจุดห้า trillion เนาะ และก็จะไม่สนธาตุนะครับ ทะลุทุกธาตุนะครับ เมื่อใช้แล้วมันก็จะ reset ไปสู่คำปฏิญาณที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะปิดระบบคำปฏิญาณเป็นระยะเวลา หกสิบ วินะครับ ระหว่างระยะในระยะเวลา หกสิบ วิ ตัวสุคุนะก็จะตี damage ลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โอเค เดี๋ยวมันจะรีกลับเป็นคำปฏิญาณที่หนึ่งแล้วเราจะลองกดใช้กันดูว่ามันจะมี passive อะไรไหมไป พร้อมแล้วไปดูกัน
What the fuck?
ไม่มี กดแล้ว damage ลดลง ลดลงไปแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไม่มี cutscene นะครับน้องๆ <laughs> ที่เห็นลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอ่ามีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบูมาอยู่นะครับ โอเค น่าผิดหวังนะครับสำหรับสุคุนะก็คือเสียดายที่มันไม่มี cutscene นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นตัวละครที่ดีระดับหนึ่งเนาะ เป็นตัวละครธาตุไฟนะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้กันลองใช้กันดูได้นะครับ ก็เป็นตัวละคร Godly อีกหนึ่งตัวที่ทำง่ายนะครับ แต่พี่แคทก็แค่ยังไม่ทำเฉยๆนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พี่แคทด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ